มาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ ผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ มาหอดจะข้าวหนึงแล้วครับพี่น้องครับ อีหลาครับมาหอดโดนแล้ว มาหอดก่อนพอโจแล้วครับ ตอนนี้ พักผ่อนนะครับ รอเข้างานครับข้าง เอ พี เอส ซี ครับ มาบตาพุธครับ มื้อนี้เลิกตีสามครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ยบรรยากาศ ความรักความเมตตา ทางถนนเลยนะครับพี่น้องครับ มากันหลายๆนะครับ อ่า พรุ่งนี้ก็ทำการแสดงอยู่ที่ อ่า ปทุมธานีครับนวนครครับ อ่า พี่น้องทางนวนครวันเสาร์จะเหงาได้ไงนะฮะ มากันเนี่ยครบเลยครับ โอ้ ปวด ปวด
ตัวจริงน่ารักมากเลย
อ่า เดซี่มันมาตัวจริงน่ารักมากเลย มาครับถ่ายรูปเลยเลยครับ อ่า ถ่ายรูปนะจ้า ถ่ายรูปนะจ้าเด้อ จักหน่อยเดี๋ยวก็จะเข้าหลังเวทีแล้วครับ แล้วก็ไป check sound นะครับ ตอนนี้ระบบนะครับกำลังเดินในส่วนของระบบไฟครับ แล้วก็ล้อมรั้วสังกะสีนะจ๊ะ
เออหุ่นหน่อยหน่อยนึง
อิหยังอีก
ไผบ่ชวน
ไปไสทะเล โอ้จนฮอดหกโมงเช้ายังสิไปเถาะ <laughs> หกโมงเช้าพู้นน่ะ โอ้ยแล่นลงทะเลบ่เห็นบ่พ่อนนท์กับพ่อโจอะ
จำไว้เลย
น่ะ ไปจนสอดแจ้งเนาะยังสิไปเถาะ ครับได้เลยครับพี่
สาว
อ่า โอ้ สุดยอดเลยครับพ่อพ่อแม่แม่ครับแฟนคลับ
โอ้ยเป็นเอฟ ซี เด้นี่
ครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับพี่
เบิ่งตลอดเลย
ครับ
ตั้งแต่ไปไสก่อน
ฮะ
ปราจีนบ่
หม้องใดอะ โอ๊ย หลายหม้อง <laughs> มาถ่ายรูปกับอีหล่าบ่ อ่ะ
หมอนหมอน
ครูหมอนถ่ายรูปกับอีหล่าแหน่พะนะ
ถ่ายรูป
บ่พ่อเลาบอกว่าให้ ให้ถ่ายรูปให้พ่อแหน่ <laughs> ถ่ายรูปให้พ่อแหน่ว่าซั้น อ้าว นะครับ อยู่ไสนะครับพี่นี่ อยู่แถวนี้บ่เฮ็ดงานอยู่แถวนี้
อยู่ อั่น ตลาดลาว
อืม อู้ หมู่ผมก็เต็มอยู่แถวนี้ระยอง ชลบุรี มาบ่พ้อกันจักเทื่อ เฮ็ดงานอยู่นี่เฮ็ดงานเป็นสิบปีแล้ว
ติดตาม
มันหมู่ก็ดาย
อยู่ตลอด
ครับ
ส่ง
อืม
ลูกสาวไปขึ้นเวิร์คพอยท์ไป
ครับ
ช่องสามตลอด
ครับ ไปช่องสามก็หลง ไปช่องสามผมก็พาไปเวิร์คพอยท์พู้นเทื่อหนึ่ง
บ่ เออ อา โอเค ๆกลับแล้ว
ครับเดี๋ยวพ้อกันในงานนะพี่ พี่กลับแล้วบ่นี่หรืออยู่ มาใหม่บ่นี่ มามาแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวเลิกตีสามผมมายามใดก็ได้ครับพี่ นี่ครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ พี่น้องทางนวะนะครับ มื้อนี้ก็วันศุกร์นะครับ เลิกงานแล้วก็มาจวดจ๊าดฟาดบึ้มกันได้ครับ อ่า มาบตาพุดครับ มื้ออื่นนี่วันเสาร์นะครับ เดี๋ยวพาไปย่างไปเบิ่งด้านในก่อนเป็นจั่งใดบรรยากาศนะครับ ถนนตรงนี้เลยนะครับ อ่า ข้าง เอส ที อาร์ ซี ครับ จิ๊กรู อู้ย ผมมาพี่น้องสิหลายอยู่ดอกมื้อนี้ ผมเบิ่งแล้ว เนี่ย นี่ครับ บรรยากาศ น่าสิหลายอยู่ครับ เบิ่งทรงแล้ว อ่า น่าจะเยอะอยู่ เวทีตั้งอยู่ข้างถนนเลยนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศทางเพจตอนนี้ แอดมินเราก็เบนซ์นะครับ แอดมินเบนซ์เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ เชิญชวนพี่น้องเข้ากันในกลุ่มปิดเด้อ ผู้ใดมาบ่ได้ครับ หนึ่งวันร้อยสิบเก้าบาท นี่ เอาคักๆ เบนซ์ เอาอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศในหลายๆมุมเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆมุมหลายๆที่นะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างานก่อนบัตรจักบาทเนาะ ยังถ่ายเครื่องดื่มไม่ได้นะครับผม โอ้ พี่น้องครับ พามาเที่ยวผมคิด ผมคิดพ้อเนาะ สมัย อ่า แต่กี้นะครับ เออ มาเที่ยวงานเนาะ นี่นะครับ บัตรสองร้อยบาทนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ อ่า เด็กหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า มากันได้เลยครับ ตีสามครับพี่น้องครับ ตีสาม เนี่ยไปเที่ยวการเที่ยวงานนะครับ บรรยากาศถือว่ามาเที่ยวนำกันนะครับเด้อ เบิ่งให้มีความสุขกันครับ มา ยำแหนมลูกชิ้น ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปกับอีหล่านะครับ ผมก็แนะนำมาช่วงไวๆแหน่นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปด้านหลังแล้วก็จะมันก็จะวุ่นวายนะครับ ยิ่งคนนี้เขาก็จะชอบวุ่นวายนะครับ คนนี้ผมไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันชอบเกาะแกะนะครับ คนนี้ฮะ
ชอบแอบถ่ายรูปหลุดไหม
เออ ชอบแอบ
ไม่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 ถึงพี่อ่ะ
คือ ถ่าย โอ้ย โหดร้าย ชอบถ่ายแบบในในในที่ที่เขาไม่ถ่ายนะครับ คนนี้ฮะ เป็นไรไม่รู้ครับ
คือเอายื่นมาปุ๊บแก๊ปเรียบร้อย
เออ ผมจะนอนก็ไม่ได้นอน ผมจะนอนแล้วยังพิมพ์มาถามว่าได้นอนหรือยัง พิมพ์มาถามตกใจเบิด โอ้ย อ่าเป็นกำลังใจกันพี่น้องครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดได้เด้อนะครับ ดูออนไลน์ได้ครับ ระบบภาพชัดแจ๋วนะครับ เนี่ยเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มก็ถือว่าเป็นนะครับ อีกหนึ่งกำลังแอดมินด้วยกันนะครับ มาซอยกันในหลาย ๆ เรื่องในส่วนของกราฟิกโปสเตอร์ต่าง ๆ นะครับ แล้วก็คลิปที่ลงในเพจด้วยนะครับ อ่า เพราะว่าเพิ่นเป็นเรื่องกล้องนะครับ อ่า ในด้านนี้โดยตรงนะครับ แล้วก็ภาพมุมสูงต่างๆ หลายๆโปสเตอร์หลาย ๆ อันนะครับ มันต้องใช้งานกราฟิกดีไซน์ช่วยนะครับ อ่า เบิ่งแยงกันพี่น้องพบกันในคลิปใหม่ครับ เข้ากลุ่มปิดได้เรียนเชิญที่กลุ่มปิดนะครับ